เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำ quest ที่ยากที่สุดในเกมนี้ เท่าที่ทุกคนจะมีมานะครับ คือนี่คือกูเวอร์ไปนะ ไม่ใช่เราจะมาทำ quest อันนี้ quest เป็น quest ตกปลานะครับ ทั้งหมดเลย ไม่รู้จะทำได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ แต่เราแค่อยากเห็นเบ็ดเลเวลตันนะ อันแรกก็จะเป็นเบ็ดเลเวลสามเป็นจับปลาร้อยตัวแต่ใกล้ครบแล้ว แล้วก็เก็บทุกคอลเลกชันปลาแล้วก็จับปลาฉลามสามสิบตัวนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะเล่นคนเดียวไม่ไหวว่ะ ขออนุญาตเกาะติดชีวิตเพื่อนหน่อยแล้วกัน แล้ววันนี้เรามากับคลาสเอเลี่ยนเป็นไง ลงทุนเลยเว้ย จะได้ไม่ต้องหาบงหาปืน เฮ้ยนี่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 ห้องห้าคนห้องห้าคน เราจะไปเกาะติดชีวิตเขานะครับ เราจะไปเป็นพยาธิใช้ตูด อุ้ยทำไมในห้องมันเขียนว่าสี่คนวะเนี่ย ใครวะ โอ้เข้ามากันสามคนได้มึงใครเนี่ย โอ๊ตหรือเปล่า โอ๊ตไหน โอ๊ตเด็กวัด
ใคร มึงใครเนี่ย ใคร ไอโอ๊ต ฮะ ไอโอ๊ต
ขั้นแรกนะครับใช้แรงงานเพื่อนนะ ให้เขาตัดต้นไม้กันไปก่อน อ่ะช่วยหน่อยก็ได้สักต้นหนึ่งเดี๋ยวเราช่วยแค่ต้นเดียวนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ฝากเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆหน่อยนะ เราเจอที่ตกปลาพอดีเลยในเวลาตกปลาแล้วอย่าบอกนะเพื่อนก็จุดจุดมุ่งหมายเดียวกันอะ อย่านะเว้ยโอเคยังไม่มีใครหยิบนะ สวยจะเป็นเจ้าแรกนะ มา ขออนุญาตฟาร์มตกปลานะเพื่อนเดี๋ยวเราหาอาหารให้เป็นหน้าที่ของเราเอง ชิวๆเราชอบ โอ้แล้วมันจะตกเท่าไหร่วะเนี่ยถึงจะเวลตันนะครับ เวลตันเกมนี้อยู่ที่สามนะ คือเบ็ดมันจะมีแค่สามขั้นเท่านั้น แล้วก็บ่อน้ำเกมนี้นะครับ จะแบ่งเป็นสามประเภทนะ ก็คือบ่อน้ำแบบเริ่มแรกเลย เริ่มแรกก็คือแบบของเรา แล้วก็บ่อน้ำที่อยู่กลางป่านะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำเขียวๆหน่อย แล้วก็บ่อน้ำที่อยู่ขอบ map เลย ก็คือแบบนั้นก็คือจะแบบเป็น แบบที่สามารถหาปลาฉลามได้เลยนะ เดี๋ยวรอมีคอมใหม่ก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะหาเงินจากการทำคลิปนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะได้ชาติไหนนะ ก็คือทำมาทุกวันนี้ยังไม่ได้เงินสักบาทเลยนะครับ แบบทำฟรีนะทำเพราะชอบจริงๆนะ มันไม่ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเครียดขนาดนั้นในการทำ YouTube เพราะว่า ตื่นมากูก็เล่นเกมอยู่แล้วไง ก็แค่แบบเพิ่มการตัดคลิป การพูดไปนิดหน่อย ก็เดี๋ยวเราจะมีอะไรบอกนิดนึงนะครับสำหรับคลิปที่แล้ว กูพูดไว้ว่าถ้าเราตกในที่ที่ไม่มีน้ำวนใช่ไหม เราจะไม่ได้ปลาที่จริงมันได้นะ แต่มันจะได้ช้านะอ่ะเดี๋ยวลองลองแบบ test ให้ดู เฮ้ยมีเพื่อนมาช่วยเก็บปลาด้วยป่ะขอบคุณมากเพื่อน อ่านี่เราตกไปสักพักแล้วนะ เดี๋ยวรอก่อน อ่ะเชื่อละกูโกหกคนดูไปได้ใจร้อนก็แบบไหมได้ เออก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละ ตกนานขึ้น แต่แต่เรามีคลาสแบบ อ่ะ ได้ปลาอะไรวะเนี่ย clownfish ว่ะ เดี๋ยวเก็บไปที่บ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาตกใหม่ตอนกลางคืนนะ เหมือนว่า clownfish จะเป็นปลาตัวใหม่ของเราหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เอาแล้วไง ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรวะอุ้ย ใช่ว่ะ นี่นะครับได้ clownfish แล้ว ตอนนี้คอลเลคชันเรามีสามตัว เราเริ่มมาแล้วว่ะ แล้วก็วิธีสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะ ว่าในบ่อนั้นจะมีอะไร เราสามารถดูได้จากที่เงาในบ่อเห็นไหมจะมีขึ้นปลาตามนี้เลยตกกันต่อนะครับตอนนี้มาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เราซื้อคาร์ดเอเลี่ยนมาไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหาปืนอุ้ยเรียบร้อย เสร็จไปแล้ว quest หนึ่งนะครับเป็น quest ตกปลาร้อยตัวก็คือข้อดีของการทำ quest คือมันได้เพชรแล้วก็ได้ของตกแต่งด้วยแค่นั้นเลยแต่ถ้าปลาตัวไหนยิ่งหายากก็คือเวลมันจะแบบดีดขึ้นเร็วมากเลยนะ แต่เราก็ใช้แรงงานเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนปลดล็อกไปเรื่อยๆนะพ่อค้ามาแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราต้องหากระเป๋าอันใหญ่นะครับตอนนี้คือกระเป๋าเราใส่ปลาได้น้อยเกินแล้วก็ต้องเอาปลาไปให้เพื่อนบ้างนะเพราะว่าเราตกมามันจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะตอนนี้ตอนนี้คือเพื่อนฟาร์มไปเถอะเรามาหาของ ปึ๊บ นี่ไงหนัง ได้กระเป๋าดีๆแล้ว แล้วก็แลกนี้ด้วยนะ แลกหน่อยครับพี่ เออเป็นอะไรดีโอนล็อตว่ะเอามาทำไมวะเนี่ย เอาเป็น spear แล้วกันเดี๋ยวจะพึ่งจะพึ่ง เราต้องเอาอาหารไปให้เพื่อนด้วยเออหน้าที่เราเพิ่มหนึ่งมืดแล้ววะ จะมีกวางมาได้เราหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าไม่มีกูหากูหาปลาต่อนะอย่าไล่เลย มาไหม อุ้ยเชี่ยกวางมากวางมาอุ้ยกวางมาเชี่ยกูตกใจหมดเชี่ยเพื่อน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 วันที่สองคือมึงเอาเลยเหรอโอ้ยเชี่ยแม่งตกใจหมดเลย ต้องหาบ่อน้ำใกล้ๆว่ะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ใกล้อยู่เพื่อนจะได้ปกป้องเราได้ด้วยนะเพื่อนปกป้องด้วยนะ เราขออนุญาต หาอาหารให้เพื่อนแล้วกัน โอเค โอ้ยเช้าแล้วเว้ยเมื่อคืนกูเกือบโดนกวางกินซะแล้ว เพื่อนก็ขยันขันแข็งกันดีมากเลยนะเพื่อนดีมากดีมาก แต่เรื่องอาหารเราหาให้เลยนะเพื่อนไม่ต้องห่วงอยู่ได้ทั้งแบบแสนวันนะอะเว้ยแต่ตอนนี้เวลเราก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เกินห้าสิบไปได้แบบเหมือนเราตกชิวๆมากกว่าตอนนี้เราใกล้ได้แล้วนะครับเวลแรกไปกลับบ้านก่อนดีกว่า น่ากลัวเหลือเกินตอนคืน เราไม่มีไฟฉายด้วยไง เพื่อนไม่ไม่อยู่แคมป์กันเลยเหรอวันเนี้ยอยู่ไหนกันวะ เอาว่าอยู่อยู่รอบๆแคมป์กันหมดเลย ตรงนี้นะครับจุดจุดนี้มันจะเกิดน่าจะเกิดน้ำวนทุกวันเลยนะ ใครที่มาตกก็ตกตรงนี้นะครับ อีกสองตัวเท่านั้น level up เลยอีกตัวเดียวปึ๊บ โอเคอัปเกรดไป อัปเกรดเลยปึ๊บ เราสามารถไปตกให้มันไกลกว่านี้ได้แล้วนะเดี๋ยวจะไปตกกลางป่ากันเดี๋ยวค่อยไปวันอื่นนะครับวันนี้ กลับบ้านก่อนเดี๋ยวเอาปลาไปให้เพื่อนๆก่อนเพื่อนกลับมาหาได้แล้ว วันนี้มันมีคนมาบุกเว้ยเรื่องนะเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ยเพื่อนกูแอบเหรอ ชิบหายแล้วเพื่อนกูไม่กลับมาเต็นท์เลยว่ะวันนี้ เพื่อนกลับมาก่อน จะต้องทำให้มันเป็นเลเวลสี่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปตกตรงกลางกัน เป็นไงล่ะนักตกปลาก็สู้กับ กับไอ้พวกไอ้พวกลัทธิชนเผ่าได้โอ้แล้วเพื่อนกูวิ่งหนีหมาป่าแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเจอเจอเจอบ่อน้ำเจอบ่อน้ำ เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะเนี่ยหรือมันอยู่ในเขตเดิมหรอวะเออลองดูก่อน โอ้โหกูว่าเขตเดิมวะ หาพวกถ่านให้เพื่อนก่อนแล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยนะเนี่ย ไม่ค่อยดีเลยถ่านก็ยิ่งหายากๆอยู่ ผม bandage ว่ะ bandage นี่ของดีเลย ไปไหนไม่ได้ก็มาตกที่เดิมนี่แหละ ที่เดิมนี่คือดีสุดละ ชิวๆด้วยใกล้ใกล้บ้านด้วยเฮ้ย เพื่อนเราตาย ไม่นะ เพื่อนเราตายได้ไงตายตรงไหนวะเนี่ย เพื่อนน่าจะตายตรงนี้โอเคมาแล้วเพื่อน bandage อยู่ไหนวะ bandage bandage ไม่มีอีกเฮ้ยมัน bandage อยู่นี่ เทค bandage มาเร็ว ตื่นแล้วเพื่อนกลับบ้านก่อน อ่าเพื่อนกูตายแล้ว เวรแล้วไง ไม่ได้เพื่อนเราต้องได้เล่นต่อแป๊บนึงนะเพื่อนกำลังมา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 เย็นเย็นกับเพื่อนโอเคตื่นซะ เรียบร้อย โอ้โหเราเราจะไม่ให้เพื่อนเราตายฟรีนะครับ เพื่อนเราหาของให้เราขนาดนี้ ตอบแทนบุญคุณซะหน่อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนมาทำอาชีพเดียวกับกูซะละ เพื่อนเรามาโอ้โห จะมาทับที่กันอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย มันควรมีแค่คนตกปลาแค่คนเดียวนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ยทำไมเพื่อนเดินงั้นอ่ะโอ้เน็ตไปแค่ว่าเน็ตหลุดแน่เลยอ่ะตอนนี้เน็ตเริ่มดีขึ้นแล้วมา เหมือนเดิมนะครับเข้าสู่อาชีพเดิมเราจะทิ้งละทิ้งอาชีพนี้ไม่ได้ ขอให้คืนนกฮูกมาได้ไหมวะ นกฮูกนี่คือแบบชิลมากนะถ้ามันเกิดมาเนี่ย มันแค่แบบภาพวิ่งไงเราตกปลาอยู่แล้วเรายืนเฉยๆ หรือพ่อค้ามาไงวะเอาหนังมาแลกใช่ไหม ไปก่อนแล้วกัน มันยังไม่ปลดล็อกไปเลเวลสี่เลยอะกองไฟเดี๋ยวเราต้องช่วยเพื่อนแล้วจริงๆ รอให้มันเป็นเลเวลสามก่อนนะเพื่อนแป๊บเดียว อีกสองตัวเท่านั้น โอเคได้แล้วโอ้เนี่ยได้เลยว่ะแต่กี้เราตกได้ปลาโหดพอดี อัพเป็นเลเวลสุดท้ายกันนะครับเลเวลสาม achievement เด้งไหม เรียบร้อย level max เรียบร้อยแล้ว นี่ strong rod เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปช่วยเพื่อนหาถ่านนะอุ้ยเจอน้ำมันเจอน้ำมัน โอเคนี่ของดีเลยเพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้มาตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงฟาร์มข้างหน้าตรงนี้ตรงนี้ก็มีเหล็กว่ะ อุ้ยน้ำมันสวยอุ้ยถ่านอีก โอเควันนี้น่าจะสี่ได้แล้วแหละ บอกแล้วต้องให้เราช่วยหานะเพื่อนเนี่ย อันนี้เป็นถ่าน เดี๋ยวไปดูบนหอประภาคารดู ดูซิอ่ะจริงด้วย ข้างรอบๆนี้มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มีเหล็กเพื่อนไม่เก็บไป เฮ้ยวันนี้มีคนมาบุกบ้านนี่หว่าไปกลับบ้านกัน เราเอาน้ำมันโอ้โหจะเวลสี่ให้ปะวะปุ๊บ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 ไม่สี่เอ้ยสี่ นี่ไงนี่ นี่นี่นี่มันจะเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะอุ้ยแป๊บนึงหมาป่าอะไรวิ่งอะ นี่นะครับจะเป็นบ่อน้ำแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นปลาอีกชนิดหนึ่ง อ้าวแป๊บนึงทำไมมันทำไมมันได้แซลมอนวะเริ่มขึ้นอีกแล้วกู จะกลับบ้านทำวะเนี่ย ขออีกตัวนึงแล้วกันนะพี่พี่บ่าว ปึ๊บโอ้โหกูกลับบ้านแล้ว โอเคครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเพราะว่าตอนนี้เครื่องร้อนมากเลยนะ เราไม่มีคอมนะครับดีๆสักเครื่องหนึ่งอ่ะถ้ามีคอมนะอาจจะทำแบบ ทำแบบทำ quest เสร็จหมดเลยก็ได้แต่ดูทรงละ quest เก็บปลาครบทุกคอลเลกชันกับ ฉลามเนี่ยไม่น่าได้ทำว่ะมันยากเกินนะโอเค คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย